สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแฉเบื้องหลังชีวิตคนทำงานสุดเครียด ที่บอกเลยว่าชีวิตพังกว่าที่คิด เมื่อวานซืนซินโดรม office ถามหา ผมนี่ตาลาย ใจสั่น นึกว่าผีหลอก คือเรื่องมันเริ่มจากงานที่กองท่วมหัว ประชุมก็เยอะ เจ้านายก็จู้จี้ ผมนี่อยากจะกรี๊ดให้ลั่น office แต่ก็กลัวโดนไล่ออก เลยได้แต่เก็บกดกินมาม่าประชดชีวิต พอเครียดมากๆ ก็เริ่มกินไม่หยุด จากเอว 32 ตอนนี้ใส่ 34 ก็ยังแน่น เพื่อนทักว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมตัวบวมขนาดนี้ ผมก็ตอบไปว่า บวมเพราะงาน เข้าใจปะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอ เครียดจัดๆ นี่นอนไม่หลับครับทุกคน ตี 3 ตี 4 ก็ยังนั่งนับแกะอยู่เลย แฟนถามว่าเป็นอะไร ทำไมนอนไม่หลับ ผมก็ตอบไปว่า ก็คิดถึงแต่งานไง ชีวิตมันเศร้า แล้วรู้ไหมครับ ความเครียดมันทำร้ายร่างกายเราจริงๆ นะ ปวดหัว ไมเกรนถามหา แถมสิวขึ้นเต็มหน้า ผมนี่แทบอยากจะลาบวชหนีไปเลย สรุปแล้วการทำงานหนักจนเกินไป มันไม่คุ้มเลยนะครับทุกคน ต้องหาเวลาพักผ่อนคลายเครียดบ้าง หาอะไรสนุกๆ ทำบ้าง อย่าปล่อยให้งานมันทำร้ายเรา ไม่เช่นนั้นชีวิตเราจะพังแบบผม เข้าใจตรงกันนะ บ๊ายบาย